รับบริการตัวเองได้นะครับ กาแฟเครื่องดื่ม
ครับกล้องนี้ครับ
อากาศในวันนี้นะคะเรามี
งานประจำของทางฝ่ายอำนวยการการเลือกตั้งหรือว่าทางของ และ กกต.นะครับแต่สิ่งที่เป็นห่วงใยก็คือว่าให้คิดว่า ผู้รับสมัครทุกคนผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนนะครับทำเพื่อชาวนครศรีธรรมราช เพราะฉะนั้น ใครที่ได้ใคร การหาเสียงนั้นนะครับให้พุ่งเป้าหมายไปที่เราจะทำอย่างไรเพื่อชาวนครศรีธรรมราชนะครับอย่าไป เล่นงานโจมตีกันในเรื่องที่ไม่ใช่เชิงนโยบาย ขอให้ท่าน นำเสนอในเชิงนโยบายว่าท่านจะทำอะไรบ้างอย่างไร และผมว่าใจสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ และก็ถ้าท่านไปแข่งขันในเรื่องของโจมตีบุคคลเนี่ยผมว่ามัน นอกจากไม่สร้างสรรค์แล้วก็มันเสียเวลาสร้างการรับรู้ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเหมือนกับการเลือกตั้งอันนี้ผมไม่โทษใครนะการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าแม้จะเป็นสิทธิ์ของผู้ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแต่ว่ายังมีช่องว่างที่ เป็นตัวเลขที่ไม่ประสงค์ลงคะแนนที่ค่อนข้างจะเยอะมาก 40,000 กว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่า หนทางที่ดีที่สุดก็คือหาเสียงว่าท่านจะทำอะไรบ้างเพื่อชาวนครศรีธรรมราชจะดีที่สุดครับ ข้อห่วงใยก็คือในเรื่องของก็คือการพยากรณ์อากาศที่ว่าเรา อาจจะมีภัยธรรมชาติเข้ามาแต่ว่าผมก็ได้ประสานได้เตรียมพร้อมก็คือพร้อมที่จะ เรามีหน่วยที่กางเต็นท์อยู่แค่100 กว่าหน่วยจาก 2,000 กว่าหน่วยนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าหากจะเกิดเหตุถึงตอนนั้นคาดการณ์ว่ามีการพยากรณ์อากาศว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมตรงไหนเนี่ยเราพร้อมที่จะ ปรับหรือว่ายกระดับในเรื่องของการเดินทางเรื่องระดับในเรื่องของการที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยให้มันปลอดภัยให้มันปลอดภัยแล้วก็ประชาชนเข้าไปเลือกตั้งได้
รับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2567 แล้วก็จะกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งในการดำเนินงานต่างๆนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราได้มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากรด้านงบประมาณด้านสถานที่หรือการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการจัดการเลือกตั้งนะคะเราได้มีความพร้อมในเรื่อง
ต้องการความรู้ว่าทำอย่างไรแบบไหนไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายนะครับ ในเบื้องต้นอาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้ามแบบนี้เพื่อมาประกอบในการมาสมัครนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีใครสนใจหรือต้องการสอบถามเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ย เรายินดีนะครับยินดีที่จะให้คำปรึกษาอยู่แล้ว